ใครที่กำลังเหนื่อยกับบิลค่าไฟค่าน้ำค่าหนี้บัตรเครดิตยิบย่อยเต็มมือแบบนี้บ้าง วันนี้มีตัวช่วยเด็ดนะ เป็นการกู้เงินจากแหล่งเงินแหล่งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าผ่อนได้ยาวมากถึง แปด ปีนะ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยเบามากๆ แค่ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้น ทีนี้เรามาคุยกันว่าเขากู้ยังไง ทำยังไงเนี่ยจะให้ผ่าน แล้วก็กู้ดีไหม พร้อมลุยกันเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะขอสรุปให้ฟังง่ายๆก่อนว่าสินเชื่อนี้เหมาะกับใครและดียังไง อันดับแรกกู้ได้สูงสุดเนี่ยคนละ สองแสน บาท ผ่อนได้นานด้วยนะ สุดเลยเนี่ยคือ แปด ปี หรือจนถึงอายุ หกสิบ ปี ส่วนดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยเขาเริ่มที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คือจะได้ดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่ไม่มีหลักทรัพย์ก็ได้นะ อาจจะได้เรทที่มันมากกว่านี้นิดหน่อยนั่นเอง ทีนี้ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเอาเงินไปใช้ได้เลยนะ เพื่อจะลงทุนหมุนเวียนดำรงธุรกิจจ่ายหนี้บัตร แต่ก็แค่ห้ามเอาไปโปะหนี้เน่าๆอย่างหนี้ เอ็น พี แอล ก็พอ แล้วคนที่กู้เนี่ยก็มีให้เลือกกู้หลากหลายอาชีพ ทั้งคนทำธุรกิจรายย่อย หรือแม้แต่พนักงานกินเงินเดือนก็ได้ แต่ขอนิดนึงนะ เอาไปใช้อะไรเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลย ยกเว้นเอาไปซื้อสลากออมสินเพื่อค้ำตัวเอง อันนี้ไม่ได้ อยากจะกู้ผ่านก็ต้องเตรียมตัวแบบนี้เลย คือต้องเป็นคนไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีที่อยู่แน่นอนติดต่อได้ มีรายได้ประจำนะ หรือไม่ก็ทำอาชีพค้าขายที่มันจริงจังหน่อย ไม่ใช่บอกว่าขายขนม แต่ว่าไม่มีขนมขาย และคุณก็ควรจะเปิดบัญชีเผื่อเรียกที่สาขาที่คุณไปขอกู้ด้วย ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณขายหมูปิ้งหน้าปากซอย กำไรวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท เปิดร้านจริงมีป้ายชัดเจน แบบนี้กู้ได้ชัวร์ และสินเชื่อที่จะพูดถึงในวันนี้ เขามีชื่อว่า สินเชื่อธนาคารประชาชน ตัดสต็อกเติมของเติมทุนจากธนาคารออมสิน อย่างที่บอกไปนั่นแหละ วงเงินอนุมัติสูงสุดคือ สองแสน บาท แล้วก็ผ่อนได้ยาวถึง แปด ปีด้วยกัน ทีนี้ยอดการผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยเป็นอย่างไร อยากให้คุณดูตารางนี้ก่อนนะ สมมติว่าวงเงินกู้ที่ ห้าหมื่น บาทเนี่ย คุณจะผ่อนได้นาน สาม ปีหรือ สามสิบหก งวด งวดหนึ่งก็เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท วงเงินกู้ หนึ่งแสน บาท คุณจะผ่อนได้นาน ห้า ปี งวดหนึ่งก็ตกเดือนละ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท และถ้าเกิดว่าวงเงิน สองแสน บาทไปเลยเนี่ย คุณจะผ่อนได้นานถึง แปด ปีนะ ตกเดือนหนึ่งก็เพียง สี่พันแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง จำนวนเงินให้กู้เนี่ย คุณจะกู้ได้เท่าไหร่ อันนี้คุณก็จะกู้ได้ตามความจำเป็นนะ และก็ตามความสามารถในการชำระหนี้ ซึ่งก็ให้ได้ไม่เกินนั่นแหละ รายละ สองแสน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภทแล้ว กับจำนวนเงินที่ขอกู้ในครั้งนี้เนี่ย ณ วันที่ทำนิติสัญญา ก็ต้องไม่เกินวงเงินงบประมาณนะ สองแสน บาทต่อรายนี่แหละ แน่นอนว่าเงินที่คุณได้เนี่ย คุณสามารถเอาไปใช้สำหรับการลงทุนได้ เอาไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพได้ เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนั่นแหละ ต่อการดำรงชีวิต หรือจะเอาไปชำระหนี้สินก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องไม่นำไปปิดหนี้บัญชีเดิมนะ ที่มันเป็นหนี้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ หรือว่าหนี้ เอ็น พี แอล นั่นแหละของธนาคาร แล้วก็ทั้งนี้ก็ต้องไม่นำเงินกู้บางส่วนจากการกู้ครั้งนี้เนี่ย ไปลงทุนในสลากออมสิน แล้วก็เอามาเป็นหลักประกันเงินกู้ในคราวเดียวกันด้วย เรื่องหลักประกันเนี่ยก็สำคัญนะ มีสองทางเลือกก็คือหนึ่ง มีคนค้ำประกัน ใครที่กู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ย ขอคนค้ำหนึ่งคน มีรายได้ เก้าพัน บาทต่อเดือน กู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทไปจนถึง สองแสน บาท ขอคนค้ำสองคนนะ หรือหนึ่งคนก็ได้ที่มีรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป และสอง มีทรัพย์สินค้ำประกัน อย่างเช่นที่ดินบ้านห้องชุด รถใช้งานในธุรกิจ เขาจะคิดตามราคาประเมินเลยนะ สมมุติว่าจะกู้สัก สองแสน บาทเนี่ย แต่ถ้ามีรถไถหรือว่ามีที่นาผืนงาม อันนี้ก็ค้ำได้เหมือนกันนั่นแหละ การสมัครก็ง่ายมากนะ เดินเข้าไปที่ธนาคารออมสินใกล้บ้าน เตรียมเอกสารครบ เช่น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารรายได้ หรือว่าหนังสือรับรองอาชีพ ใครที่มีรายได้ไม่ชัดเนี่ย ก็ทำเป็นหนังสือรับรองรายได้นะ หรือใช้ statement บัญชีก็ได้ และก็แนะนำนิดนึง อยากให้คุณเนี่ยเข้าไปขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ซะก่อน ก่อนการสมัครก็ดีนะ จะได้เช็คโอกาสผ่านของคุณไปด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้หลายก้อนเนี่ย อยากจะปิดให้จบก็กู้ก้อนเดียวไปเลยนะ มันค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ถ้าอยากจะลงทุนต่อยอดอาชีพเนี่ย เช่นขยายร้านค้าเพิ่มอุปกรณ์ อันนี้มันก็คุ้มนะ แต่ถ้าคุณเอาไปใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ผ่อนคืนตรงเวลา อัตราดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้เนี่ยมันก็โคตรคุ้มมากๆ ใครที่กู้ไปแล้วเอาไปเที่ยวไปช็อปกู้ไปจ่ายหนี้นอกระบบอันตรายแล้วก็ คิดให้ดีๆก่อนนะ กู้ไปตั้งตัว ไม่ใช่กู้ไปตั้งหนี้เพิ่มนะ คิดให้มากๆ อยากรู้ว่าตัวเองกู้ได้ไหมเนี่ยก็ลองไปสอบถามที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านนะ หรือจะเช็คข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กันได้เลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ